อาหารมื้อแรกของเรมีอานะคะ ว่าเรมีอาจะกินไหมเออ นี่นะคะเราจะมาดู อาหารมื้อแรกของเรมีอานะคะ ว่าเรมีอาจะกินไหมเออ ก็มีอ่ามันหวานแล้วก็ แครอทนะไหนไหนเรมีอาไหนดูเรมีอาหน่อยสิพร้อมไหมคะ
อ่ะ
นี่พร้อมไหมคะ พร้อมจะกินแล้วนะคะ
อ่า
โอเค
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่ะลูก
พร้อมแล้ว
ตาไป
นี่คนทานพร้อมแล้วนะคะสำหรับ อาหารมื้อแรกโอเคลองดูนะคะ มีแครอท แล้วก็มันหวาน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะทำได้ไหมเพราะว่าคุณหมอบอกว่า ให้หั่นเท่านิ้วชี้ลองน้อยๆก่อน
ไหนนิ้วชี้ลูกหรือนิ้วชี้แม่
อย่าพึ่งเยอะ นิ้วชี้แม่ค่ะแม่ <laughs> นิ้วชี้แม่นี่นิ้วชี้หมอบอกว่าแบบนี้เนาะ ส่วนมันหวานมันหั่นเท่านิ้วชี้ไม่ได้ก็เป็นเหมือนนี้แทนนะคะมันไม่ได้เป็น ไม่ติดคอเนาะเพราะว่าทำจะนิ่มแหละ อ่ะเชิญค่ะเรมีอากินค่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องจะเล่น
ไม่รู้เรื่องเนี่ย
จะเล่นนะ
นี่ของกินลูกกินเป็นไหม กินเป็นเปล่า นี่ เรมีอา
เล่นโต๊ะแหละ
เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คืออาหาร
เล่นโต๊ะ
อ่าเอาใกล้ๆใกล้ๆอืมอาเรมีอาลองชิมดูค่ะ
เอามือขวาหรือมืออันไหนนี่เรมีอา ดูสิลูก เรมีอา
แต่หนูลองชิมไหมนี่นะแครอทหวานมาก แครอทแบบหวาน
ต้องหยิบให้เขามา เขาจะเล่นโต๊ะละ
ปกติบางคนเขาก็จะหยิบเองแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่หยิบก็แล้วแต่นะ เขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออาหาร
อืมเขาจะเล่นโต๊ะเลย
เรมีอานี่นี่อ่าอ่าอ่านามิหยิบให้อันครั้งแรกอ่ะ อ่ะถือลูก อืมอ่ะนี่ นี่ ลองถือดู มาไหมคะ
มือขวา
อ่ะ อ่ะมือขวาก็ได้อ่ะมือขวา อืมนี่มาแล้วมาแล้ว แครอท อืม
ไม่เล่นไม่กิน
ไม่กิน
ไม่รู้ไง
หิวไหมคะอ่านี่มาไม่มามีช่วยมามีช่วยอ่ะ อ่ะลองถือดูไหมคะ อืม อืม ดิ้ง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 อ่ะอ่ะดิ้ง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 ลองไหมอ่ะถือเองลูกอ่ะ อ่ะถืออืมอันแหละเนี่ยมาไม่ยอมเอาเข้าปากนะถ้าเป็นของเล่นนี่เขาเอาเข้าปากเรียบร้อยแล้วเนี่ย โอ้ยเสียดาย มามีช่วยอ่ะ หืม
อร่อยไหม
อร่อยไหม
เคี้ยวเคี้ยว
ไม่ได้ กินได้ไหมลูก กินได้ไหม อืม อืม ลองชิมหน่อยนึง อืม เขาดูดแม่ หนูว่านะเขาต้องจับแม่นกว่านี้แม่ มันยังไม่รู้ว่าแบบมันคืออะไร
อร่อยใช่ไหมมันหวานใช่ไหม เคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย
อ้วกละ อ้วกอะแม่ ไม่ได้ อ้วกแตกเลยแม่แป๊ด ขย้อนออกมาเลยลูกไม่เคยกินไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะลองจาก นมแม่บดแครอทก่อน ไม่ได้ กินไม่เป็นค่ะอ้วกเลย เนาะ ไม่เอานะ พอก่อนนะลูกเนาะแม่ว่า มันอ่ะ เมีย ดื่มน้ำหน่อยนะ หลังจากที่ เมื่อกี้นะคะกินข้าวไปแล้วก็คือแครอทกับมันหวาน น้องไม่กินนะคะ ไม่เอาเลย น้องบอกว่าไม่เอาอะไรมาให้กินเนี่ย กินไม่ได้เลย ยังไม่บดเคี้ยวนะคะตอนนี้ น่าจะยังไม่อยากกินนะอ้วกออกมาเลย ขย้อนออกมาเลยนะคะ น้องบอกว่าขอเวลาหน่อย ใช่ไหมคะคนสวยอีกสามวันมามีป้อนใหม่ อีกสามวันเรามากินกล้วยหอมกัน อืม